สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับที่หอไทยศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับทั้ง3สัปดาห์ที่เราพูดถึงเรื่องพืชดอกนะครับที่ให้สีให้กลิ่นและทานได้ไปแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เราจะมาดูพืชสมุนไพรกันบ้างนะครับซึ่งพืชสมุนไพรเนี่ยเราก็จะมาชี้แจงกันเลยครับว่าจะใช้ยังไงใช้แบบไหนกับรายละเอียดทั้งหมดในช่วงของวัตถุดิบนะครับแต่ช่วงของแขกรับเชิญเนี่ยเราก็จะเอาพืชสมุนไพรแบบนี้แหละมาปรุงอาหารแล้วเรามาดูกันว่าเราจะใช้ยังไงให้ถูกต้องที่สุดนะครับและมีประโยชน์มากที่สุดแต่ก่อนที่จะไปชมทั้งหมดของรายการนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำร้านแถวแถวเหม่งจ๋ายครับในช่วงของยอดร้านเด็ดไปลองชิมกันดูครับช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ว้าว ขาวใสอวบแน่น ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านจูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส ที่ทำให้คนในย่านเหม่งจ๋ายหลงไหลในความอร่อยมากว่า 7 ปี อร่อยเต็มคำกับลูกชิ้นปิ้ง เลือกใช้ลูกชิ้นหมูคุณภาพดีที่ทางร้านทำเอง ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดเข้ากันเข้ากัน ใครไม่มีน้ำยาเราขอแนะนำเลย ขนมจีนน้ำยาปู ที่ใส่เนื้อปูลงไปในน้ำยากะทิแบบไม่อั้น และขนมจีนแกงเขียวหวาน ที่อร่อยเข้มข้น เสิร์ฟพร้อมกับผักสดดับความเผ็ดได้เป็นอย่างดี เมนูปูยังไม่หมดยังมีข้าวผัดปูจานนี้ ที่ใช้เนื้อปูมาเป็นชิ้นๆบวกกับข้าวผัดปูที่เหลืองหอม ใครไม่กินเส้นเราก็มีเกาเหลาลูกชิ้นน้ำใส น้ำซุปหอมหวนชวนห้ามใจแทบไม่อยู่ ถ้าชอบแบบแห้งก็ต้องเมนูนี้เลย เส้นหมี่แห้งลูกชิ้น ลวกเส้นและผักจนสุก เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียว และที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วขาวสูตร1ขวดนี้ ใส่ลูกชิ้นโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี แค่นี้ก็ทำให้เส้นหมี่แห้งลูกชิ้นชามนี้ อร่อยชนะใจคนในย่านเมงจ่ายไปอย่างใสๆ
I'm only counting on your cancellation.